ผมเชื่อว่า UI เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใช้เชื่อมระหว่างปัญหาของผู้ใช้เข้ากับ solution ของเราครับ แล้ว solution ของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้มีคนคนเดียวที่ต้องเป็นคนทำขึ้นมาเนาะมันมีหลายฝ่ายมากๆที่จะต้องเกี่ยวข้องกับมัน ถ้าคุณเป็น graphic designer เนี่ยเวลาที่ออกแบบ UI ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างความสวยกับความเข้าใจ moment ไหนนะที่เราต้องเลือกตัวไหน ถ้าเกิดคุณเป็น Business ตอนที่ส่งมอบ Business Value ไปให้ User เนี่ยเราจะสื่อสารกับ UI ยังไงให้เขาเข้าใจ แล้วก็สามารถทำได้อย่างที่เราคาดหวังเนาะและถ้าเกิดคุณเป็น Developer ทำยังไงให้เราสื่อสารกับ UI Designer ให้มันเป็นเหตุและผลนะแทนที่เราจะใช้ความรู้สึก ถ้าเราเป็น UI Designer เราจะสามารถปกป้องงานดีไซน์ของเราได้ยังไงนะ เราจะบอกคนอื่นได้ยังไงว่ามันคุ้มค่าที่จะทำหน้าจอนี้ออกมา เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องพื้นฐานของคนที่ทำงาน UI แล้วเราจะมาเล่ากันในคลาสนี้ครับ ในคลาสนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ว่าคนที่เป็น UI เนี่ยต้องมี mindset ยังไง ตั้ง mindset ยังไงถึงจะสร้าง UI ที่ดีออกมาได้ เราจะพูดกันถึงเรื่องแพลตฟอร์มครับ คนทำ UI ไม่ได้ทำแพลตฟอร์ม mobile อย่างเดียว ทำแพลตฟอร์มเว็บ ทำแพลตฟอร์มแอป ทำ iOS ทำ Android และแต่ละอันเนี่ยมีวิธีการในการออกแบบไม่เหมือนกัน เราจะมาพูดถึงเรื่องกฎของ UI เราคัดขึ้นมา 3 ข้อ Gestalt Law of Grouping Hicks Law Aesthetic Usability Effect เราพูดกันถึงเรื่องความสวยงามด้วย เรามีเรื่องของการรับ requirement เอ๊ะคนที่เป็น UI เนี่ยต้องรับ requirement ยังไงนะ requirement เนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็น UI ได้ยังไงนะ และเรื่องสำคัญมากๆ ใช้ในการวัดเลยว่าเราเป็น UI มืออาชีพหรือยัง ก็คือเรื่องของ accessibility เราออกแบบให้ทุกคนใช้หรือยัง สุดท้ายผมเอา case study ที่คนทำ UI ช่วงแรกๆเนี่ยมักจะตกหลุมพรางพวกนี้มารวบรวมไว้ แล้วก็เดี๋ยวมาเล่าให้กันฟังครับ ผมรักในการเตรียมของให้คนใช้งานครับ ผมอยากให้คนที่มาใช้ของที่ผมเตรียมเนี่ยสามารถที่จะใช้มันในการแก้ปัญหาของเขาได้เลยอะผมไม่อยากให้เขาต้องมานั่งเรียนรู้วิธีการใช้งาน ผมอยากให้การใช้งานอะมัน smooth ที่สุดเลย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยไม่ให้เขาต้องคิดด้วยซ้ำว่ามันใช้งานยังไงเนาะผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นพื้นฐานของคนที่ทำงานด้าน UI ครับ ผมอยากมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังพบกันในคอร์สนะครับ